ใครเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่สวมใส่ถุงมือเป็นคนแรกของโลกใบนี้ วันนี้เราไปหาคำตอบด้วยกันครับ โอเคขอสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่ผมแฮมนะครับเป็นที่รู้ๆกันอยู่ครับสำหรับฟุตบอลที่เล่นกันถึง 11 คนนะครับผมแต่จะมีตำแหน่งหนึ่งที่ต่างจากคนอื่นเหนื่อยน้อยกว่าคนอื่นแต่ตอนซ้อมเนี่ยหนักกว่าคนอื่นแน่นอนนั่นก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองครับโดยผู้รักษาประตูนะผมจะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเจ็บกว่าคนอื่นเพราะว่าใช้ร่างกายในการปะทะใช้มือใช้ทุกส่วนของร่างกายได้ในการปกป้องประตูนะครับผมซึ่งสมัยนี้มันมี safety หลายๆอย่างมากเลยนะครับผมรวมถึงกฎกติกาต่างๆที่ปกป้องผู้รักษาประตูมากเลยนะครับซึ่งแน่นอนสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันก็ไม่เท่าสมัยนี้ใช่ไหมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตอนเขาคิดค้นฟุตบอลใหม่ๆเนี่ยแน่นอนผมก็คิดว่ามันก็ต้องแบบไม่มีอยู่แล้วก็คือตีนเปล่าเท้าเปล่าอะไรกันเลยอย่างเงี้ยซึ่งมาเราไปดูกันดีกว่าว่าใครเป็นคนแรกนะครับผมใครกันแน่ที่เป็นคนแรกในการสวมใส่ถุงมือผู้รักษาประตูคู่แรกของโลกนะครับอามานิโอ ราอูคาซิโอนะผมนายทวารสัญชาติอาร์เจนตินาเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่สวมใส่ถุงมือซึ่งอันนี้ตามหนังสือพิมพ์เดลีเทเลกราฟนะผมยืนยันว่าคาริโซเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูคนแรกตอนอยู่กับลิเวอร์พูลนะผมในปี 1940 แต่ก็มีอีกคนนึงครับที่เป็นข้อถกเถียงเหมือนกันในปี 1890 นะครับผมเขาเป็นผู้รักษาประตูชาวสกอตแลนด์นะผมที่มีชื่อว่าอาร์ชีพินเนลนะครับผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะซึ่งก็มีรูปของเขากับการนั่งเฝ้าประตูอยู่ในปี 1890 นะซึ่งก็เป็นข้อถกเถียงครับว่าใครกันแน่ระหว่างคาซิโอหรือพินเนลนะครับกับการใส่ถุงมือคู่แรกของโลกนะกลับมาในปี 1885 ครับผู้ผลิตลูกฟุตบอลอังกฤษนะครับผมชื่อวิลเลียมแล้วกันผมอ่านชื่อหลังแกไม่ถูกอะได้รับสิทธิบัตรนะผมในการจดถุงมือนะครับผมถุงมือหนังนะหรือถุงมือที่ใช้ในการเล่นฟุตบอลนั่นเองแต่ด้วยเหตุผลที่เสียไปในเวลานั้นครับเขาตัดสินใจไม่ทำตามความคิดในตอนแรกของเขาอย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้ก็ไม่ได้หยุดความคิดของเขานะผมในการทดลองถุงมือในรูปแบบต่างๆนะครับในภาพนะผมเท่าที่มองเนี่ยถุงมือคู่นี้น่าจะใส่สำหรับกันหนาวหรือสำหรับการลูกฟุตบอลรูปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะอาจจะเป็นรูปประกอบถุงมือซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าหลักๆ2คนนี้มันก็มีรูปแค่นี้แหละครับเพราะว่าเขาก็เกิดในทศวรรษศตวรรษที่มันต่างกับเราอะนะก็ประมาณนี้นะผมวันนี้เอามาฝากกันสั้นๆสำหรับวันนี้ผมแฮมขอตัวลาไปก่อนอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกได้นะผมฝากช่องทางการติดตามของพวกเราทั้งหมดด้วยสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ